สบู่เจ้โหดนะคะ ใช้แล้วหน้าใสหน้าเนียน ดียังไงนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ นี่นะคะ คันๆนะคะ รู้สึกเลย ค่ะ เม็ดสิวออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปกดนะคะ ไม่ต้องไปกดนี่เม็ดสิวออกแล้วค่ะ นี่หน้าเจ๊เคยแพ้เครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้ใช้สบู่เจ้โหดจัดให้นะคะ ทำมาเองหกหลอดนะคะหกหลอดแล้วนะคะ สั่งโรงงานผลิต ใช้มาตอนนี้ก็ห้าหกปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รู้สึกคันๆหลังนี่ลูบๆไปนี่ สิว หลุดเองเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดนะคะ ใช้แค่สบู่เจ้โหดสุดยอดค่ะขจัดสารพิษสารเคมีนะคะ สมุนไพรห้าตัวนะคะ อยู่ในนี้ สมุนไพรไทยนะคะ ไม่แพ้เด็กก็ใช้ได้นะคะ เจ๊ใช้ทั้งล้างหน้าและอาบน้ำนะคะ เด็กๆก็ใช้ได้นะคะ ทั้งอาบน้ำล้างหน้านะคะ นี่ลูกชายเจ้โหดเองนะคะ เป็นเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะคะ มีสิวก็ให้ลองเทสทดสอบใช้นะคะ ก็สิวเริ่มยุบนะคะ ส่วนไอ้ตัวเล็กค่ะ ไปเล่นน้ำมัน คราบน้ำมันก็ล้างออกได้ง่ายๆเลยนะคะ เจ๊เทสทดสอบนะคะ คราบน้ำมันพืชนะคะ ก็ล้างออกได้ น้ำมันอ่าเครื่องออกดี น้ำมันเกียร์เหนียวเหนียวหนืดหนืดก็ล้างออกได้ค่ะเมื่อก่อนนะคะ ลูกซ้ายมือนะคะเจ๊เคยใช้เครื่องสำอางอ่าออนไลน์และแพ้หนักมากสิวขึ้นประมาณเกือบสามสิบเม็ดเต็มหน้านะคะ หลังจากนั้นเจ๊ก็เลยคิดค้นสมุนไพรไทยที่สามารถต้มกินขับสารพิษสารเคมีนะคะ เอาไปทำเป็นชนิดผงแล้วส่งให้โรงงานสบู่จัดทำสบู่มาให้เจ๊ใช้ผ่านมาแค่เดือนสองเดือนนะคะ สิวเริ่มหายใช้ทั้งตัวทั้งล้างหน้าอาบน้ำนะคะ แล้วก็สิวที่หลังไม่ต้องไปกดค่ะ สิวหลุดออกเองสำหรับสบู่ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการขจัดสารพิษสารเคมีทั้งใบหน้าทั้งร่างกายใช้ได้หมดอ่าผื่นคันในร่มผ้านะคะ สังคังลูกน้องเจ๊ยังหายนะคะ ตัวนี้ดีต่อใจมากๆค่ะสำหรับคนที่ทำงานปะปนสารพิษสารเคมีต่างๆนะคะ ก็ควรจะใช้เพราะว่าตัวนี้จะขจัดสารพิษได้ดีมากนะคะ หรือใครใช้เกี่ยวกับพวกมือเปื้อนน้ำมันจระบีลองเอาไปล้างดูค่ะ จะสะอาดดีกว่าพวกผงซักฟอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสบู่สมุนไพรขจัดสารพิษ แล้วก็มีสครับกาแฟมะขาม มันจะช่วยให้ผิวดูแลผิวเราผิวพรรณเราให้ดีมาก หลังจากใช้ล้างหน้านะคะ ก็ควรทาครีมบำรุงนะคะ สบู่เจ้โหดจัดให้ขจัดสารพิษสารเคมีนะคะ ใช้ได้ทั้งล้างหน้าและอาบน้ำชำระล้างร่างกายได้ทั้งหมดนะคะ เจ๊สาบานว่าเจ๊ทำมาและใช้ล้างหน้าและอาบน้ำทุกวันนะคะ ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นใด ลูกค้าท่านใดนะคะทำงานปนเปื้อนสารพิษสารเคมีหรือฉีดยา ในโรงงานในไร่ในนานะคะ ควรจัดขจัดสารพิษสารเคมีได้ดีเยี่ยมค่ะ